ก่อนที่เราจะรายงานข่าวนี้เราต้องขอบคุณแหล่งข่าวเว็บไซต์ otodriver.com กันก่อน เพราะถือว่าเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ แค่ขึ้นชื่อว่า Toyota Yaris Cross แค่นี้ชาวอินเทอร์เน็ตเมืองไทยทุกท่านต่างหูผึ่งแน่นอน เพราะ Yaris Cross เป็นรถที่สื่อทุกสื่อเมืองนอกขนานนามว่าเป็นหนึ่งใน SUV ขนาดเล็กที่ดีที่สุด ด้วยขุมพลัง 1.5 ลิตรเทอร์โบทรงประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมันสูงสุด แม้ว่าจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ แน่นอนว่าดีไซน์ทั้งคันสวยสดงดงามตามที่คนไทยต้องการ ถ้าหากใครนึกถึงฝันถึง Yaris Cross เวอร์ชันยุโรปและญี่ปุ่น เห็นทีต้องบอกไว้เลยว่า มีทั้งฝันเป็นจริงและฝันสลาย ฝันเป็นจริงก็แค่เพียง 1% เท่านั้น ได้ยินแบบนี้ก็คงงงละสิครับ แหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือได้ได้ส่งข้อมูลยังเว็บไซต์ otodriver.com รายงานว่าโรงงาน PT Toyota Motor จะขึ้นสายการผลิต Toyota Yaris Cross ที่มาแทนที่ Toyota Rush ในเดือนมิถุนายน 2023 และพร้อมส่งออกยังประเทศอื่นในอาเซียนเดือนกันยายน 2023 แน่นอนว่าหนึ่งในเป้าหมายหลักของการส่งออก Toyota Yaris Cross Asean Version ก็คือประเทศไทย อย่างไรก็ตาม Toyota Yaris Cross ที่จะผลิตในอินโดนีเซียนั้น จะเป็นคนละคันกับ Yaris Cross ที่ขายในยุโรป ซึ่งจะใช้พื้นฐานของ Toyota Veloz มาพัฒนาและขัดเกลาให้กลายเป็น SUV แบบ 7 ที่นั่งนั่นเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานของ Daihatsu อีกทอดหนึ่ง สเปคเบื้องต้นของ Yaris Cross Asean Version ยังคงใช้บริการ 2NR VE 1.5 ลิตร ถ้างั้นเรามาลุ้นกันว่า Yaris Cross ASEAN จะทำราคาในไทยประมาณ 950,000 บาทไม่เกินจากนี้ได้หรือไม่